ยังมีเหลืออีกเยอะนะครับอีกเจ็ดนาที ดี ที เค ทำเกมขึ้นไปบ้างบอลอยู่ที่เจ้าโก้ครับเจ้าโก้พาบอลขึ้นไปโดนจิ้มออกไปครับเจ้าบอย อันนี้จังหวะนี้ยังติดผู้เล่นของซุ้มยุงชุมครับเจ้าวูดครับ ทางสนามมีการเปลี่ยนตัวครับ บอลได้จากบอลจังหวะแรกก็โดนแย่งไปได้ ก็เป็นโอกาสของ ดี ที เค แล้วครับเก็บสามแต้มนัดนี้ได้แล้วก็ไปไฟกับกับ อาร์ พี นะครับเพิ่งขึ้นหัวตาราง เจ้าบอลได้บอลไปที่เจ้าปุ้ยเจ้าปุ้ย เจ้าเอครับให้ใกล้ๆเจ้าหมาโดนทางฝั่งผู้เล่นของ อาร์ พี เดินขึ้นมาครับ
โอ้ย
ลูกพ่อยิงจังหวะ ทีเคลียร์บอลออกมาได้ครับ เจ้าตามยิงสวนเข้าไปบอลลง ยิงบอลไปยังได้อยู่ยกมาให้เจ้า นี่สนามสองนะครับเป็นเกมลุกของซุ้มชุมชุมนะครับยิงจังหวะนี้ ได้สกอร์ไล่ขึ้นมานะครับเป็นสามประตูได้เจ้าโอ๊ตจะมาเองโดนเกี่ยว
บ้ามา
จังหวะนี้ สนามหนึ่งนะครับอยู่ในช่วงท้ายเกมเจ้าแน่นพาบอลขึ้นมา เปิดโด่งเข้ามาเจ้าเอกจับบอลจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับ
เอาก่อนเออ เฮ้ย จะหมดเวลาอยู่แล้ว
เอาละครับแผนครับยิงเข้าไป
โดนมาดราม่าใช่ไหม